คนงามงามสมแล้วคนงามคนงามแห่งเมืองดอกคูณ
ผ่านเพลงของใคร
โลโล
อ่ะเป็นไร
โล โล อ่าสเตจครับปรับไมค์ตัวนี้ด้วยนะครับ ทำงานอย่างนี้ไม่ผ่านนะครับ คนเสียงดีแท้ๆปรับจะเพี้ยนไปเลย
มันเป็นที่คนหรือไม่กันแน่เนี่ย คำต่อไปครับเมื่อมีมาก็ต้องมีไปคำว่าไป
ไป ไปไม่ไปได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ เรื่องมากจริงร้องเพลงครับ
ไปเที่ยวกันไหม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 จะไปก็รีบไป
ไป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 
ไปกับพี่แล้วสบาย
ไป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 
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
ตับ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 เขาหยุดแล้ว
เออ
ดูเขาบ้างดิ
แหมตับกำลังหวานเลย
หวานบ้าอะไร ผู้ชมทางนี้ครับอยากร่วมสนุกอ่าคนนี้ยังไม่ได้ร้องคำว่า
ไปไป ไป
ไป
ไป ไปไปไหนดีวะ
ฮะ ไปไหนเล่า
ก็อยู่ในบ้านสามเดือนออกไปวันนี้ไปไหนไม่ถูกแล้ววะ
ยังไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปส่งร้องก่อน
ไป ไปเถอะไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆเจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก ฉันจะพักเรื่องรักเรื่องรักเรื่องราวในใจ ไปเถอะไปยิ่งไกลเท่าใด ยิ่งดี
ผ่าน เพลงของใคร
พี่ตั๊กสิริพร
อยู่ยอด
อยู่นู่น
แหมไปนั่งอะไรตรงมืดๆแล้วเขาจะเห็นไหมนะ สุดยอดครับคนต่อไป เชิญครับ
ไป ผ่านอะไร เฮ้ยเฮ้ย เนี่ย เล่นสดๆแล้วก็โดนอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับคำว่าไป
ไป ไปไปไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว
ไม่ทันแล้ว ร้องเลย
ไปไป ไปไป ไปลงนรกกันเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้วไปไป
ผ่าน
อ่านักดนตรีครับ ว่างๆซ้อมกันบ้างนะครับ เล่นสเปะสปะอย่างเงี้ยแล้วผมก็ร้องเพี้ยนไปด้วยเนี่ย ผมว่าเลิกเล่นดนตรีเถอะครับไปหาขายห่อหมกหน้าสถานีรถไฟเถอะครับ ครับ ถ้าทำอย่างนี้หากินไม่รุ่งครับ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ เดี๋ยวจะให้ผู้ชมที่อยู่ในสตูนี้ร่วมสนุกกับเราขอหนึ่งคำครับขอหนึ่งคำครับดังๆเลยคำว่า คำว่า คิดครับ คำว่าคิด
คิดคิด
ครับคิดคิดคำว่าคิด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 
โอ้ย ผมก็คิดอยู่นะครับ
และคิดได้ยัง
ได้แล้ว คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่ จากกัน อย่างนี้น้องคิดถึงพี่บ้างไหม
ผ่าน
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา
อะไร เพลงเขา
อยากอยากร่วมสนุกด้วยไง
คิดใหม่คิดใหม่
คิดคิดใหม่ คิดใหม่
คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้
ผ่านสุดยอด คนตอบเป็นไร
ไม่เป็นไร
และจะอุ้ยทำไมล่ะอ่ะคนต่อไปครับ
คิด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 
เป็นไรครับ
หนูคิดถึงบ้านนะ
เดี๋ยววันนี้ก็ได้ออกแล้วบ้านไม่ต้องคิดถึงคิดว่าวันนี้ใครจะให้ค่ารถเรากลับบ้าน
ต้องคุยกับผอ.เขาแล้วล่ะ
อ่าคำว่าคิดครับ
คิดคิดคิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้รู้ก็รู้ว่าชอบแต่ใจก็พูดไม่ได้แต่ถ้าเธอช่วยมันก็ง่ายอะไรก็คงไม่แย่นะ
ผ่าน
ไม่ไหวแล้วเนี่ย ทนมาสองสามเพลงแล้วไม่ไหวจริงๆเพี้ยนเพี้ยนมากๆกูเนี่ย
นักดนตรี
เออ ร้องอะไร จนจบซีซั่นแล้วยังร้องสเปะสปะ ครูกดคีย์บอร์ดจนคีย์บอร์ดพังแล้วยังไม่เป็นอ่ะ วู้ อายเขาจังอายคนตะพานหินจังเลยกูอะ อายทั้งประเทศอ่ะ ถ้าเป็นไปได้ซีซั่นหน้าไม่ ดูสิว่ามันจะเพี้ยนได้แค่ไหนอ่ะ พอครับซีซั่นหน้าผมมาสมัครรับผมนะครับ โอเคซึ้ง
โอเคครับโอเคขออีกหนึ่งคำครับขออีกหนึ่งคำคำว่า อ่ะเสียว
ฮะ เพลงบ้าอะไรขึ้นต้นคำว่าเสียวอะ
แม้และหน้าคนตะโกนไม่น่าเสียวอะ
คำว่าเสียว
เสียวมาปี ชอบคนดีขอเสียวทีก็ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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  ร้องอะไรอ่ะ
เพลงเสียวอ่ะ
เพลงนี้รักมาห้าปีของสอนเพชรสอนสุพรรณ
อ่ะฮะ
และนี่เพลง
เสียวมาห้าปี
ใครร้อง
สอนยากสอนเย็น
มีขายหรือเปล่า
มีสิครับคุณขายใต้ดินฮะ
ขายใต้ดิน
ครับ
มีพยานไหม
มีฮะ
ไหนพยาน
เข้าเอง
เรื่องเพลงลูกทุ่งต้องคุยกับผมครับ
อ่ะ
สอนเพชรสอนสุพรรณร้องไว้ที่เพลงรักมาห้าปีเพลงนี้ครับ
ใช่
ใครนะใครเฮ้ย
มันมีจริงหรือเปล่าเนี่ย
มี
มีจริงต้องพูดได้
สอนยากสอนเย็นร้องไว้
อ่ะ
เสียวมาห้าปี
มีแน่นะ
มีแต่
โอเคผมเชื่อคุณ
เอออย่ามาเถียงคนล้าน
มาคนต่อไป อ่ะเชิญเสียว
ฮะ
เชิญร้องเพลงที่ขึ้นต้นด้วยว่าเสียว
เสียวเสียว เสียวไหมเสียวไหมรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยดิพี่อะเสียวไหมเสียวไหมถ้าเสียวก็บอกไม่เสียวก็บอก
ไปพอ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 
นะ
นี่เป็นผู้หญิงนะเนี่ย มันร้องอะไรทะลึ่งตึงตัง
ก็เพลงที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเสียว
ผมจำได้เพลงนี้ชอบไหมชอบไหมอาภาพรนครสวรรค์
ก็นี่คู่แข่งกับอาภาพรนครสวรรค์
ชื่อ
อาภาพันธ์จันทบุรี
ไม่ใช่นครสวรรค์
จันทบุรี
มีพยานไหมเพลงนี้มีแน่นะ
มี มี
ไหนพยาน
เข้าเอง ก็ผมบอกแล้วไงเรื่องเพลงลูกทุ่งต้องคุยกับผม
อ่ะ
อาภาพรนครสวรรค์ร้องไว้ในเพลงชอบไหม
ใช่
เพลงนี้เสียวไหมร้องโดยอาภาพันธ์จันเกษม
อ่ะ
จันทบุรีเตี้ย
เออเออ
แกก็เนาะ
อาภาพันธ์จันทบุรีแต่มันไปเรียนที่จันเกษม
อ๋อโอเคผมเชื่อคุณ ฮะไม่ต้องไปไหนเชิญเสียวต่อเลย
เสียวเสียว อ่ะ
เอ้ย เป็นไรเนี่ย
แค่นึกถึงเพลงก็เสียวหมดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องนึกร้องเลย
เสียวเสียว เสียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วงดนตรีไม่ต้องครับตรงนี้ผมขอเพี้ยนคนเดียวเพียวๆ เสียวรถด่วนขบวนสุดท้ายได้ยินฟังแล้วใจหาย หัวใจน้องนี่แทบเสียว
อะไร คุณจะบ้าหรือไงเพลงนี้ไม่ใช่ เพลงนี้ผมจำได้ดวนพิศวาสคุณแม่ผ่องศรีวรนุช
ใช่ครับ
อันนี้เพลงอะไร
คุณแม่ผ่องศรีวนุชร้องไว้
ใช่
ด่วนพิศวาส
อ่ะ
เพลงนี้ครับเสียวพิศวาส
ใครร้อง
นักร้องใหม่ครับคู่แข่งกับแม่ผ่องศรีวรนุช
ชื่อ
ผ่องผุดสุดจะเสียว
มีหรือเปล่า
มีครับ
มีขายไหม
มี
ขายที่ไหน
ตลาดเช้าตะพันหิน
ขายตะพานหิน
ครับ
มีพยานไหม
มีครับ
ไหนพยาน
นี่ไง เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
มันหาพยานแล้วเนี่ย
เอาเหรอเออเออเออโอเคโอเค
เออ
มีหรือเปล่าพยานนะ
มีครับ
และไหนพยาน
นี่ไง เฮ้ยไอ้ทิศ
ฮะ
ก็บอกว่ามันหาพยานแล้วเนี่ย
อ๋อได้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 
ช่วยกันหน่อยแต่
ครับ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 
ตกลงมีหรือเปล่า
บอกว่ามีก็มีติครับ
ไหนพยาน
นี่ไง อยู่ในบ้านสามเดือนมึงไม่เคยคุยกันเลยไงล่ะ
ไปถีบเขาทำไมแล้ว ครับสำหรับพวกเราก็ขอพักความสนุกไปเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ทีมที่สอง
เยี่ยมมากแหมถ้ามีขึ้นต้นคำว่าไม่นะต้องมีไม้กินเผ็ดนะไม้กินเผ็ดแน่เลยเฮ้ยแต่ซีซั่นนี้มีเพลงพี่ตั๊กไปแล้วเออซีซั่นหน้าฝากด้วยเอาเพลงหนูมาเล่นบ้างนะ
เฮ้ยผู้มีเพลงด้วยเหรอ
มี
เพลงอะไรวะ
มันไวเกินแค่เดินสวนกันอะไรมันจะปานนั้นแล้ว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 
แล้วพวงแต่งอ่ะผ่านไปเนาะทีมของครูนุ้ยนะคะครูสุเทพแล้วก็ครูปุ้งเหน่งนะคะปรบมือให้หน่อยค่ะ
commentator กันเลยดีกว่านะคะเริ่มที่พี่เพชรค่ะ
ค่ะ
คือวันนี้ได้เห็นตลกรุ่นเก่าอิจฉาน้องๆรุ่นใหม่หลายคนนะครับ
อืม
นะฮะน้องเอเนี่ยผมว่าสามารถแทนคุณตั๊กได้เต็มๆนะครับ
ได้อาจจะได้ทุกอย่างด้วยเรื่องมุกเรื่องตลก
นะ ใช้ ได้ทุกอย่างเรื่องร้องเพลงจังหวะรูปร่างหน้าตาผิวนะครับคือกินขาดนะฮะแล้วก็จังหวะการโยนมุกของแต่ละคนน้องเปาทำได้ดีมากนะครับน้องฉัดอาศัยความเหนื่อยของตัวเองมาสร้างมุกได้ด้วยนะครับส่วนลูกตั้มไม่ต้องพูดถึงวันนี้สุดยอดครับเสียงดีจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะพี่เพชรค่ะ น้องเอจำไว้นะลูกน้องเอจำได้แทนพี่ตั๊กได้ทุกอย่างเลยนะเรื่องร้องเรื่องเล่นตลกสามีก็ได้นะลูกได้ได้
เอิดมัง เรียนแบบพี่ได้ทุกอย่างยกเว้นอย่ามีผัวตลกเหมือนพี่แล้วเองจะรู้ว่านรกมีจริง
ได้หมดได้หมด
เอ่อไปที่อาจารย์เชเรนค่ะ
อาจารย์เชนค่ะ
อาจารย์เชนค่ะอาจารย์เชนค่ะ เดี๋ยวพ่อค้าข้าวมันไก่ที่หลัง
จะเห็นได้ว่าในแอคนี้แทบจะไม่มีช่วงช่วงว่างให้เราหยุดหัวเราะเลยนะครับต้องยอมรับว่าสุดยอดทั้งสี่คนเลยครับ
ปรบมือสิคะ
วันนี้เปาปูได้แน่นมากนะครับไม่มี dead air ไม่มีจอดำไม่มีช่องว่างเลย นะ คือเสียบได้ตลอดเวลาเลยทำให้มันลื่นไหลได้ตลอดโดยเฉพาะมีมุกสดๆบอกว่าไปนั่งมืดๆทำไมมันดำซะขนาดเนี้ย ซึ่งผมเชื่อว่าเนี่ยเป็นสดเพราะว่าตอนซ้อมเนี่ยพี่ตั๊กไม่ได้นั่งอยู่ใช่ไหมแล้วหันไปเห็นปั๊บมืดจริงผมก็ยอมรับว่ามืดจริงนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับ แต่ว่า
ตรงนั้นไม่มีไฟ
แต่ว่าสวยกระจ่างมาจากความมืดนะครับ
ไม่เสียแรงที่อาจารย์เป็นผัวหนูอีกคนหนึ่ง
ไม่ใช่นะครับ
ฮะ เป็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนผัว
เป็นเพื่อนสามีครับส่วนฉัตรนั้นไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามถึงคิวฉัตรเราได้หัวเราะเสมอจังหวะดีมากครับสุดยอดมากนะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉัตรนั้นมีจุดขายทั้งหน้าตารูปร่างและน้ำเสียงชัดเจนมาก ส่วนนี้ลูกตั้มนะครับอักขระวิธีชัดเจนและยอมรับว่าร้องเพลงไพเราะมากนะครับและทุกครั้งที่เวลาลูกตั้มแสดงออกหรือมีท่าทางบนเวทีจะเห็นว่ามันเต็มที่ตลอดเวลานี่เป็นจุดขายที่ต้องรักษาเอาไว้ครับ ส่วนเอ เอร้องเพลงเพราะมากนะครับวันนี้นะครับแล้วก็แสดงได้สนุกสนานร้องเพลงในไพเราะกว่าต้นฉบับอีก
ครับเห็นด้วยฮะ
แต่ว่าถ้าตลกเนี่ยต้องไปเรียนต่อจากพี่ตั๊กเขานะฮะเพราะพี่ตั๊กก็สุดยอดมืออาชีพแล้วโดยรวมทีมนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับวันนี้ครับ
ขอบคุณอาจารย์เชนค่ะ
ตอนแรกก็ว่าจะเกลียดลงคนเดียวแล้วเริ่มเริ่มไปที่อาจารย์แล้วดิฉัน
แต่เขาก็มีตลกมาชมอ่ะมาถึงสามีพี่ตั๊กอีกคนหนึ่ง
โอเค อ่ะมาที่คอมเมนต์
คือเป็นเป็นการแสดงตลกที่
เอาเขาไม่รอเราเลย เชิญค่ะเชิญค่ะ
ที่ เมื่อสักครู่ที่บอกทีมเมื่อสักครู่นี้เสียงตัวปูกับเสียงตัวดิ้นเนี่ยมันคนละคีย์กัน อันเนี้ยคีย์เดียวกัน คีย์เดียวกันหมายถึงว่าเวลาตัวปูพูดแล้วตัวดิ้นตอบเนี่ยมันเป็นตลกที่พูดคีย์เดียวกัน มันก็เลยทำให้ดูแล้วมันสนุกสนานเอ่อถ้าเกิดคนชมส่วนใหญ่คนก็จะชมฉัดชมตัวดิ้นเอ่อชมลูกตั้มชมเอ่อเอเพราะว่ามันฮามันขำไงแต่ถ้าเป็นพี่พี่จะชมเปา เพราะว่าเปาเป็นตัวปูเอ่อตัวปูเนี่ยจริง ๆ แล้วเล่นยากกว่าตัวดิ้นอีกนะ จะบอกให้ แต่บางคนไม่รู้คิดว่าตัวปูเล่นง่าย แต่จริงๆแล้วตัวปูเล่นยากกว่า อันนี้เปาเนี่ยวันนี้เปาสุดยอดที่สุดเลย